สวัสดีครับผมคลิปนี้ อยู่กับเฮาคือเก่าครับ ดามกระบะนะครับพันนี้ อีซูนะครับหนาไม้ครับหนาไม้แต่ไฟถ่ายยังตัวเก่าอยู่นะครับ นะครับ พอพอเอาเฮาได้ครับนี่ครับ อันนี้ ผ้านนี้เขาจะใช้เป็นสาคูนะครับ เขาใส่เป็นสาคูนะครับนี่ครับผ้านนี้ครับ ตามรถทางตีนะครับที่มีอาจจะก็จะเห็นกันยาวๆจักหน่อยนะครับ ตามกระบะนะครับ รถใหม่นะครับรถใหม่ หนาไม้พร้อมครับพันนี้ นะครับ
บ่ต้องทาหนาอายน้าไม่ละไอเดอน้าไม่ละ แม่นบ่
แม่นแล้วพอพอเขาได้คือเก่าครับ อยู่ในคลิปการดามกระบะนะครับมื่อนี้ แนะ หมอนี่ จะได้ขึ้นเป็นแนวนี่
ฮะ ขี่ขี่เงี้ยวๆแล้วก็หาโมงแดงดอกพี่น้องเอ้ยคิดหลายชีวิตเท่า
โอ้ย เดี๋ยวจะมาไปไทยเบื้องตอนเอาใส่สากไปกันเลยนะครับ
ปกติเจ้าหนีเลย ห้องมันกระลูกหาอยู่เครื่องเขียนเรียนทำเรียนนี้มันอยู่นี่
เนี่ยละ ครับพอพอเอานี่ครับเอาใส่สาคูนี่นะครับ สาคูสาคูนะครับ
ถือหมอบายเมื่อวาน เฮ็ดงานเรียนก็ยังขี้คร้านสะงองสะแงกหัวใจไปอยู่นำหมอบ่ล่ะบ่จัก
เมียนนะ
นี่ครับเอาใส่สาคูนี่นะครับ
แล้วเอานี่มันทำอะไรเนี่ย
นับแต่งครับนับแต่ง
เนี่ย
มาครับบ่เดียว
เอาไปหลอกที่เรา
แน่เจะเขาเป็นผู้ตัดเย็นนะ
นะครับ สาคูสาคู นอแตงนอแตง ไอ้ยาถุงมาหยังเนี่ยถุงมาใหม่ดมมายักเนี่ยถุงมาดมมายักมอนี่ ครับโอ้พ่อสามารถ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเท่าไหร่นะครับ
รุ่นนี้ไม่มีตัดของเดิมครับ มีแต่เพิ่มเติมอย่างเดียว
อย่าลืมกันนะครับอย่าลืมกัน นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามสนับสนุนเฮาครับ อย่าลืมกันนะครับช่วงนี้ลืมกันบ่ได้ หมดแล้วไปแล้วหมอนั่นไปแล้ว นี่นะครับ อันนี้จะเป็น สุดดำข้างบนนะครับ นะครับ สุดดำข้างบนนะครับ
กี่วิธีก่อน
ขี่แล้วพวกนี้นั่น นี่นะครับสุดดำข้างเทิงนะครับอันนี้ข้างล่างเขาดามเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เขามีแผ่นลายพร้อมนะครับแผ่นลายอันนี้สุดดำข้างเทิงเขานะครับนี่ครับ แบบเป๊ะเลยครับ แบบเป๊ะเลยครับนี่ ของแต้ของแต้
ในชีวิต
พาร่าเอ้ยพาร่าอยู่ใช้ยาพาร่านั่นนี่นะครับห้องกระเสื่อมแล้วเพื่อแล้วนะครับ คลิปนี้อาจจะอยู่ตากแดดแน่แน่บ่เห็นแน่ คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีหยังหลายนะครับหน้าสาม หน้าสามหลังสามนะครับ
หน้าท้องข้างสามสาม
มีเสานายพร้อมนะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับ มักบ่มักก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อ ไปแล้วครับ